ร้านนี้ไม่มีขายอ่ะ
ฉันว่าเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันดีกว่า
มันก็แค่ดอกไม้อะไมายเดี๋ยวมันก็เหี่ยว กินก็กินไม่ได้ จะซื้อมาทำไมให้เปลืองเงิน นี่คุณมาได้ยังไงอ่ะ
ตอนนั้นฉันบอกแกยังไง แกก็ไม่ยอมฟัง ก็จะแต่งงานกับเขาให้ได้ เป็นไงล่ะ วันเกิดทั้งที คนเดินเที่ยวเป็นเพื่อนสักคนยังไม่มีเลย
ก็ถ้าแกห่วงฉันจริง แกก็มาหาฉันที่เชียงใหม่สิ
แกออกค่าตั๋วให้ฉันสิ เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่ เอ ว่าแต่ผัวเธอนี่เตรียมของขวัญอะไรให้เธอเหรอ
อย่าพูดถึงเลย พี่อาร์ตน่ะ งานยุ่งมาก ออกเช้ากลับค่ำทุกวัน วันนี้วันเกิดฉัน สงสัยเขาคงลืมละมั้ง
ขนาดวันเกิดเธอ เขายังจำไม่ได้ เธอว่าเขาจะจำอะไรเกี่ยวกับเธอได้อีก ผู้ชายน่าเปลี่ยนไปได้ไวจริงๆ ตอนจีบแรกๆอ่ะไม่มีทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงานก็ไม่ดี แต่เอาใจใส่ทุกอย่าง แต่ตอนเนี้ยพอได้ดีหน่อยแล้วก็ไม่แคร์ไม่ใส่ใจเธอเลย
รีสอร์ทของเฮียซิงน่ะเหรอ เดี๋ยวคุณกว้านซื้อไปได้เลย เรื่องเล็กๆแค่เนี้ยคุณไม่ต้องถามผมหรอก คุณจัดการได้เลย
พี่อาร์ต พี่อาร์ต
มีอะไรเหรอไมค์
วันนี้วันวาเลนไทน์ แฟนดาวเขาซื้อดอกไม้ให้ดาวช่อใหญ่มาก อิจฉาจัง
มันก็แค่ดอกไม้อะไมค์เดี๋ยวมันก็เหี่ยว กินก็กินไม่ได้ จะซื้อมาทำไมให้เปลืองเงิน ผมยุ่งอยู่อะไม่เห็นเหรอ ฮัลโหลครับ อ๋อครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ
ฮัลโหลพี่อาร์ต พี่อยู่ไหนอ่ะ หนูไม่ค่อยสบาย เหมือนจะมีไข้
รีบไปหาหมอสิ ผมติดงานอยู่ต่างจังหวัด แค่นี้ก่อนนะ
พี่อาร์ตกลับมาแล้วทำไมเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยน
อ๋อ เดี๋ยวผมจะต้องออกไปข้างนอกอยู่น่ะ
อ๋อ อ๋อพรุ่งนี้หนูมีงานเยอะมากแปดโมงเช้าพี่อย่าลืมปลุกหนูด้วยล่ะ
อืม
ฮ่าเป็นแบบนี้ทุกรอบเลย งานวุ่นวุ่นก็โยนมาให้ฉันทำหมด ขี้เกียจทำมากเลย เช้าเช้าก็ต้องรีบตื่นละ เซ็งจริงเลย
ไม่ ไม่ ไม่
ฮะ
ฉันไปทำงานก่อนนะ สุขสันต์วันเกิดอีกรอบนะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
ขนาดวันเกิดเธอเขายังจำไม่ได้ เธอว่าเขาจะจำอะไรเกี่ยวกับเธอได้อีก ผู้ชายน่าเปลี่ยนไปได้ไวจริงๆ ตอนจีบแรกๆไม่มีทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงานก็ไม่ดี แต่เอาใจใส่ทุกอย่าง แต่ตอนเนี้ยพอได้ดีหน่อย ก็ไม่แคร์ไม่ใส่ใจเธอ
นี่คุณมาได้ยังไงอ่ะ
ไม่
คุณกลับออกไปก่อนได้ไหม
ทำไมหนูต้องออกไปด้วย พี่กลัวหนูจะเห็นอะไรงั้นเหรอ
ไม่ Happy Birthday นะ
เธอมาได้ไงเนี่ย
กะว่าจะเซอร์ไพรส์คุณหน่อย ตอนนี้ก็คงเซอร์ไพรส์ไม่ได้แล้วแหละ
พี่คงคิดไว้นานแล้วสินะ บ้านเพื่อนหนูอยู่ไกลขนาดนั้น พี่ยังพาเพื่อนหนูมาได้
เดี๋ยว อย่าเพิ่งซึ้ง พี่มีของจะให้ สุขสันต์วันเกิดนะไมค์ แหวนวงเนี่ย ชั่วชีวิตนี้ พี่ซื้อได้แค่วงเดียว แล้วก็ให้ไมค์ได้แค่คนเดียวเท่านั้นด้วย เนี่ย คือคำมั่นสัญญาจากผม ว่าผมจะรัก และจะมีแค่คุณคนเดียวตลอดไป ปกติผมทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเลย แต่ในใจของผม คุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวาน วันนี้ หรือพรุ่งนี้ ก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง สุขสันต์วันวาเลนไทน์ รักไมค์นะ ไมค์ ไมค์ เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกัน ค่อยๆลุกนะ
ถ้าพี่เปลี่ยนใจทำไงล่ะ
พี่ไม่เปลี่ยนใจหรอก โอกาสที่พี่มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตนี้ พี่ก็ให้ไมค์ไปแล้ว จะเปลี่ยนใจได้ไงล่ะ
พี่อาร์ต
หืม
ขอบคุณนะ
มันก็แค่ดอกไม้
อีดาว
เดียวในชีวิตนี้ ผมก็ให้ไม้ไปแล้ว จะเปลี่ยนใจได้ยังไงล่ะ และจะให้คุณแค่คนเดียวเท่านั้น นี่คือคำมั่นสัญญาจากผม
การการการเอา
ว่าผมจะ
เอานิดเดียวแล้วก็ตัดไปหน้าไม้แล้วเพราะว่า
ไปเรื่องเอาเองนะ
ไม่เข้า
ครับ